ความปลอดภัยที่คุณไว้วางใจได้ตลอด 24 ชั่วโมง 3S Alarm Security
กว่า 20 ปีที่ 3S Alarm ไม่เคยหยุดนิ่ง เราเดินหน้าพัฒนาอยู่ตลอดเวลา และมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำในด้านการรักษาความปลอดภัย ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย และการบริการที่คุณไว้วางใจได้ครับ
สวัสดีครับ私たちセキュリティシステムサービスは20年以上タイで警備事業を手掛けるティスグループ、同じく日本で人的警備事業を展開する J セキュリティ、また40年以上中小小規模事業者に対して経営支援を展開するコーバルの3社で2023年に設立いたしました。長年行ってきた人に関わる事業に加えて、タイで事業をされる多くの皆様に安心安全を提供できるように、これからも努めていきたいと考えております。
ด้วยระบบรักษาความปลอดภัยจาก 3S Alarm ที่ทำให้คุณมั่นใจได้ทุกช่วงเวลา เรามีระบบป้องกันผู้บุกรุกที่ทันสมัย ระบบเฝ้าระวังภัยที่มีประสิทธิภาพ ระบบเฝ้าระวังผู้สูงอายุที่ออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยของคนที่คุณรัก และระบบสมาร์ทโฮมที่ช่วยให้คุณควบคุมทุกสิ่งได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส ทุกระบบของเรามี 6 ขั้นตอนสำคัญที่ทำให้คุณมั่นใจได้ว่าบ้านและธุรกิจของคุณจะปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง 1. อุปกรณ์ตรวจจับผู้บุกรุก ซึ่งจะส่งสัญญาณไปยังศูนย์เฝ้าระวังทันที 2. มีเจ้าหน้าที่ควบคุมที่เฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมง 3. มีการแจ้งเตือนคุณทันทีผ่านทางแอปพลิเคชัน 4. จัดส่งทีมเผชิญเหตุเพื่อเข้าควบคุมสถานการณ์ทันที 5. เราจะประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้การช่วยเหลืออย่างทันท่วงที 6. เราจะทำการสรุปเหตุการณ์และให้ข้อมูลที่ครบถ้วนให้ทราบ ผู้ใช้งานจริงของเรายืนยันถึงประสิทธิภาพและความสบายใจที่ได้รับจาก 3S Alarm มาฟังประสบการณ์ของพวกเขากันครับ
ก่อนหน้านี้จะไปไหนมาไหนก็เป็นกังวล พอเรามาใช้บริการของ 3S ทำให้เราหมดความกังวลตรงนี้ เพราะว่ามีคนมาคอยดูแลตรงนี้ให้เราตลอด 24 ชั่วโมง
ตอนนั้นที่เราไปต่างจังหวัดมีคนบุกรุกเข้าทางหลังบ้าน ระบบรักษาความปลอดภัยของ 3S Alarm นะคะเขาก็จะมีการโทรแจ้งเรามีการแคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาให้เราดูแล้วทางเจ้าหน้าที่เองเขาก็โทรหาตำรวจให้เราเลย
หากคุณกำลังมองหาระบบรักษาความปลอดภัยสำหรับบ้าน ออฟฟิศ ร้านอาหาร หรือโกดังสินค้า ที่ครอบคลุมทุกการปกป้อง ติดต่อ 3S Alarm วันนี้ โทร 02-115-5100 เราดูแลคุณตลอด 24 ชั่วโมง 365 วัน เพื่อความปลอดภัยของครอบครัวและธุรกิจของคุณ 3S Alarm Security ความปลอดภัยที่คุณไว้วางใจได้